ไพ่สิบถ้วย เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของความรัก เป็นทั้งผู้ให้และเป็นผู้รับ ความรักจากผู้คน เป็นไพ่แห่งชัยชนะและความสำเร็จ นิสัย เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง รวยน้ำใจ มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความจริงใจ พูดเก่ง พูดดี ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้อื่น ด้านการงานและอาชีพ เหมาะกับงานที่เป็นทำงานเป็นกลุ่ม งานด้านงานบริการ งานด้านการขายความสวยงาม งานร้านอาหารงานโรงแรม งานด้านประชาสัมพันธ์ ทำงานกับญาติพี่น้อง ดี ด้านการเงินจะได้เงินจากการลงทุนไป การร่วมหุ้นลงทุนประสบความสำเร็จ จะได้เงินเพราะคำพูด และได้สังคมที่ดี ด้านความรัก ความรักมั่นคง เป็นไพ่คู่แท้ ความรักสมหวังได้ความรัก ทำนายจร ผู้ใหญ่และบริวารให้การสนับสนุนช่วยเหลือ เป็นไพ่ของความหวังได้บ้านได้รถ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข สิ่งที่หวังสำเร็จ เป็นช่วงเวลาของการแต่งงาน การมีครอบครัว มีบุตร ได้พบเนื้อคู่ ความรักสมหวัง เป็นช่วงเวลาของความก้าวหน้าของงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง